ฟังเสียงครับ ถ้าเสียงแบบนี้คือ น้ำไหลนะครับ เสียงนี้น้ำน้ำไหลนะครับ ก๊อบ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 ฟังเสียงนะครับ น้ำบาดาลครับ ถ้าเสียงแบบนี้คือน้ำน้ำไหลไม่หยุดนะครับ ถ้าถ้าน้ำไม่ไหลคือจะหยุดเลยครับมีแต่ลมรู รูนะครับ สูบน้ำนะครับ สูบน้ำลงสระนะครับ ก็ ต้องสำรองสำรองน้ำไว้นะครับ นะครับ น้ำใดนะครับ ก็สูบทั้งวันวันนี้นะครับสูบทุกวันนะครับ ก็หน้าแล้งครับ ก็ฝนหมดไปแล้วครับฤดูฝนหมดไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเข้า หน้าแล้งหน้าหนาวครับ ก็หนาวยังไม่แรงครับหนาวหนาวนิดๆหนาวนิดๆก็ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปครับ อากาศพอดีพอดีครับ ประโยชน์นะครับ เราก็ต้อง พาไปดูครับ น้ำครับน้ำไม่เยอะนะครับ ก็สำรองไว้ครับดีกว่าไม่มีนะครับ เครื่องสูบน้ำเราเล็กนะครับ ซื้อซื้อมาผิดนะครับแล้วก็ใช้คุ้มค่านะครับ น้ำมาเยอะนะครับน้ำแห้งครับลดน้ำนะครับ ต้องสูบน้ำนะครับ ก็สักพักก็จะหยุดเครื่องพักเครื่องครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ เย็นแล้วนะครับสี่โมงแล้วครับ ครับ ดวงอาทิตย์เริ่มลับแล้วครับ ก็สายบัวก็ กำลังขึ้นมาใหม่ครับ ก็มันขาดนะครับ ก็ขาดนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ มันก็เกิดใหม่ได้นะครับ แต่ก่อนสวยงามนะครับ เดินกระทบกระทั่งมันเลยต้นสายบัวเลยตายนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมันก็งอกเองได้นะครับธรรมชาติครับสายบัวอยู่ในน้ำนะครับ โยนบกก็ตายนะครับ น้ำก็ยังไม่เยอะนะครับ ก็นี่ ตัวสูบน้ำ ครึ่งแรงครับ เลยดูดน้ำได้น้อยครับความแรงจะน้อยครับ เครื่องคือเครื่องสูบตัวเล็กนะครับ มันต้องประมาณหนึ่งแรงขึ้นไปครับ สองแรงก็น่าจะเยอะไปนะครับ แรงครึ่งสองแรงยิ่งดีนะครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขสมหวังนะครับ วันนี้วันจันทร์แล้วครับสู้ๆบ๊ายบาย สวัสดีครับ